ไดสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐา,านแล้วตอนนี้ไปก่อนที่จะฟังปฏิบัติธาของท่านผู้เฒ่า อันดับแรกกร็รวบรวมกาลังใจของท่านเองเสียก่อนเพราะเรื่องของท่านก็เป็นเรื่องของท่านเรื่องของเราก็เป็นเรื่องของเรานล่ว,ว่าความจริงฟังปฏิปทาของท่านที่นํามามาเล่าสู่กันฟังเพื <c oughs> ่อเพื่อจะได้ทราบว่าคนที่จะเป็นพระอรหันต์ท่านมีกําลังใจเป็นยังไง พยายามศึกษากำลังน้ำใจของท่านไว้คนที่เป็นจระจะเป็นอรหรรันต์จริงๆต้องมีอารมณ์เด็ดเดียวหมายความว่าต้องมีอารมณ์ทรงอยู่ในอิทิบาททั้งสี่ประการให้ครบถ้วนแล้วก็มีจรณะห้าสิบห้าประการครบถ้วนเท่านี้ก็พอ เป็นอันว่าแต่ทรงคุณธรรมตามนี้ได้พอแล้วทั้งนี้พ่ออร,พริพ่ว่าสำหรับท่านผู้เท่า <c oughs> ที่นำประวัติของท่านมาเล่าสู่กันฟังเจนว่าจะมีกำลังน้ำใจเด็ดเดี่ยวมากรักษาธรรมยิ่งกว่าชีวิตมีอารมณ์คิดไว้โดยเฉพาะว่าสิ่งใดที่ครูบาอาจารย์สอนเรา ถ้าสิ่งนั้นถ้าเราทำไม่ได้เราจะยอมตายซะดีกว่าอารมณ์ใจอย่างนี้เป็นอารมณ์ใจที่ตัดขั้นห้าคือไม่มีเยื่อใยในขั้นห้าอยู่แล้วหมดเรื่องกันก็เป็นอารมณ์ของบุคคลที่จะเป็นพระอรหันต์สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ขอจงพยายามทรงกำลังใจไว้ในในอิธิบาทเท่างสี่ประการให้ครบถ้วนอย่าทำเปาะแปะปาะแปะแบบที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเหยียบพี่ไก่ไม่ฟออย่าทำตนประเภทเป็ดเป็ดมันเดินได้บินได้ไว่ายน้ำได้ร้องได้แต่เอาดีไม่ได้สักอย่าง มันดำดำน้ำก็ได้ดำน้ำได้ก็ไม่หมดตัวอย่างนี้ไม่สำเร็จผลฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจงตั้งใจรวบรวมกําลังใจของท่านให้สามารถทรงสมาธิไว้ได้เสมออารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตมันเป็นเรื่องธรรมดา เรารักษามันได้ไม่ได้ตลอดวันแต่ก็เราก็จะเอาชนะมันเป็นคราวๆไปแล้วจากนั้นก็จงคิดไว้ว่าเราจะต้องตายเมื่อความตายจะเข้ามาถึงเราเราเกิดใหม่เราจะต้องดีกว่านี้หรือดีไม่ดีเราก็ไม่เกิดมันเลยเราจะดีกว่านี้เราจะทำยังไงอันดับแรก แล้วก็ยอมรับนับถือในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยปัญญาปัญานับถือส่งเดชใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนว่าควรนับถือมาไหมถ้าทำคำส่งสอนในองค์สมเด็จพระชินวาวรสงสอนมีเหตุมีผลสมควรหรือไม่ที่เราจะพึงปฏิบัติ เวลานี้ไม่ชีวิตลาจะมานั่งอธิบายกันฟังกันตั้งสี่เวลาหนึ่งวันหวังว่าเข้าใจดีแล้วหลังจากนั้นก็เอาศีลที่องค์สมเด็จพระประทีรแก้วทรงประทานให้มารักษาไว้ยิ่งกว่าชีวิตจิตของเราน้อมคิดถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าทรงได้อย่างนี้เราเป็นปรสูดดาบันเมื่อเป็นบสูดดาบันเนื้อความจะเป็นพระรหันมันเป็นของไม่ยากยากหรือไม่ยากอยู่ที่รสูดดาบันเท่านั้นเมื่อผมนี่ขอพูดกับพระก็คิดว่าพระหลายท่านที่ตั้งใจดี ทำกิจเพื่อตนทำกิจเพื่อระศาสนาที่รวมเรียกว่ายอมมอบกายถวายชีวิตแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆมีอยู่ในสำนักของเราถึงกับตัดลาบตัดยศตัดสนเสริญตัดสุขมีอารมณ์ใจไม่ทุกยอมรับถือกฎของกรรมมีอยู่ในสำนักของเรา เนื้อหลายท่านที่มีความมุ่งมั่นแม้แต่แควาดเพศสตรีมีอารมณ์สำรวมอยู่เป็นอันดีไม่อยากจะโมัวสมกับบุคคลอื่นมีความต้องการอย่างเดียวคือชำระจิตให้บริสุทธิ์แนะ็มีหลายท่านที่ตั้งใจทับทำกิจการงานของสอง์ไม่เห็นับความเหนื่อยยาก เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อพระศาสนามีความเคารพในพระรัตนตรยัยพยายามทรงสินห้าบริสุทธิ์ถ้าจิตมีความมั่นคงในพระนิพพานอันนี้ผมว่ามันไม่ยากสำหรับพวกท่านมีหลายท่านดีทรงได้แบบนี้ผมทราบ ที่ทราบกับผมไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าผมก็นั่งดูอาตามชอบใจคือหมายความสังเกตกันไว้จริยาของท่านบุ้ใดทำกิจการเพื่อประโยชน์ส่วนตัวโดยเฉพาะหรือว่ามีกิจส่วนรวมหน้าที่ของตนเป็นยังไงมีอะไรเป็นเครื่องปฏิบัติเพื่อสาธารณประโยชน์ มีการจำกัดเขตความรู้สึกของตนมัธยสัตว์ในรมมัธยัตในกายมัธยัตในวาจามัธยัตในใจไม่ฟุ้งเฟอ้อเกินไปไม่ติดในลากโยสนเสริญสุขความจริงคนที่ไม่ติดในลากโยสนเสริญสุขนี้ถ้าไม่ได้กล่าวว่าเป็นวิสัยของปะโสดาบัน อันนี้ท่านกล่าวว่าเป็นวิสัยของพระอรหันต์ต่างหากถ้าก้าวไปจริงๆมันก็เป็นของไม่ยากสำหรับท่านที่ต้องการแต่ได้ว,ว่าอย่ารีบเกินไปค่อยๆชำระใจไปดูปฏิปทาของท่านบูท่าท่านบูเท่าเป็นพระที่ทรงอภิญญาสมาบัติแต่เราไม่เป็นไร เราไม่ได้ทอรองภิญญาสมาบัติก็ไม่เป็นไรคําว่าอารหัน์ไม่ได้หมายถึงว่าทรงวิชาสามเริ่มงิัญญาหกเรือปฏิสัมมิทายานอารหันแปลว่าผู้ไกลจากกิเลสคือท,ทํอาจิตให้ห่างจากกิเลสออกมาอย่าไปโมวสมกับความรักในเพศ อย่ากมั่วสมกับความโลภในลาบอยากจะได้ทรัพย์ได้สินเอามาปกครองเป็นทรัพย์สินของตนอยากจะไปมั่วสมกับความโกรธความเสียบาดตัดอะไรในชีวิตไม่คิดว่าจะต้องการมันอีกคิดไว้อย่างนี้เสมอๆความเป็นพระรหันเป็นของไม่ยากสำหรับท่าน นี่บางเอื่นบางทีมีใครเขาย้อนถามมาได้ก็าอาจจะย้อนถามมาถามว่าคนพูดเป็นพระอรหันต์แล้วดีอย่างก็ต้องตอบว่าในขณะใดที่พระพุทธเจ้ายังไม่พยากรณ์ผมว่าเป็นอะไรผมก็ต้องบอกว่าผมยังไม่ได้เป็นอะไรถ้าถามว่ายังไม่ได้เป็นอะไรมาพูดเรื่องพระอรหันต์ได้ยังไง ก็ต้องตอบว่าพูดได้ตามที่พระพุทธเจ้าท่านพูดมาว่าผมเป็นสาวกอง,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมก็ต้องเกาะพระพุทธเจ้าเป็นพื้นฐานเอาได้สำหรับพวกเราเองเครื่องจะประพฤติปฏิบัติก็จำไว้ก็แล้วกันว่าอะไรบ้างที่กล่าวมาเราควรจะปฏิบัติ เหลือเวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีก็มาคุยของท่านูเฒ่าืก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติ <c oughs> ตามบันทึกของท่านเล่าให้ฟังว่าตอนที่ท่านทรงอภิญญาท่านคลั่งอภิญญาอยู่สักหนึ่งนี่ท่านบอกว่าท่านคลั่งนะท่านเขียนของท่านเองว่าอย่างนั้นผมก็ว่าอย่างนี้ จะหาว่าผมไม่ปราโมทท่านไม่ได้คะว่าตามท่านเขียนท่านบอกท่านคลั่งอภิัญญาอยู่พักหนึ่งแต่ว่าคลั่งคนเดียวไม่ได้คลั่งโอดชืบ้านอารมณ์มันครึ้มครึ้มชอบกวนว่าต้องการอะไรจะทำอะไรไมันก็ได้ทุกอย่างจะเดว,ว่าอุปสรรคบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เนี่ยแต่มาไม่เคยพูดเรื่องอุปสรรคของท่านให้ท่านหลายฟังวันนี้ก็มาพูดถึงอุปสรรคให้ฟังสักนิดหนึ่งนับตั้งแต่ท่านเริ่มปฏิบัติะกรรมาฐานเข้าถึงปีติความแจ่มใสของผิวกายย่อมปรากฏหน้าตามีอารมณ์เต็มไปด้วยความสดชื่น สายตาของท่านเต็มไปด้วยความเมตตาปราณีอย่าพูดจาพาทีกับใครๆก็สแสดงไปด้วยนายของความเมตตาและสงสารมีความห่วงใยในคนทุกคนที่อยู่ในขอบเขตนั้นแทหนหลวงพ่อปานเวลานั้นนุวงพ่อปานมีภารกิจมากหนึ่งภารกิจในการปกครองพระ สองภารก,กิจในการก่อสร้างสร้างคราวเดียวไรวัด 3. สามภารก,กิจในการรักษาคนไข้ที่มารักษาโรคในท่านสมัยนั่นโรงพยาบาลหายากแม้แต่สุขศลาชั้นสองก็ไม่มีในเขตอำเภอต่างๆนนในระบรการที่สามท่านก็ยังมีความห่วงใยในความเป็นอยู่ของบุคคลที่มารักษาโรค ว่าเขาจะมีกินหรือไม่มีกินจะนอนหลับหรือไม่หลับมีผ้าห่มพอไหมมีอะไรในการคลองตัวพอหรือไม่ท่านห่วงทุกอย่างเวลากลางวันรักษาไข้รับแขกด้วยรักษาไข้ด้วยกลางกลางคืนรักษาไข้ท่านผู้เท่าก็รับภาระนี้ไปโดยที่หลวงพ่อปานมาได้สั่ง ท่านถือว่างานหลวงของท่านไม่ขาดงานราชของท่านไม่เสียรับภาระที่หลวงพ่อปานทำทุกอย่างเอามาช่วยท่านทำเว้นไว้แต่งานรับแขกในตอนกลางวันถ้าหลวงพ่อปานอยู่หลวงพ่อปานก็รับถ้าหลวงพ่อปานไม่อยู่ท่านก็รับแทนกลางคืนเดินมท่อม,ท,อมท่อมไปเสมอ ดูคนไข้ตัวคนไข้ดูคนที่มามากับคนไข้จะมีความสุขหรือไม่มีความสุขป้องกันภัยสำหรับวัดรักษาของสงฆ์เป็นนั้นว่าเวลาท่านเดินไปท่านบอกว่าถ้าไม่ได้เดินไปเฉยเฉยท่านห่วงชาวบ้านท่านก็ห่วงท่านห่วงตัวของท่านเองท่านก็ห่วง เวลาเดินไปรักษาทรัพย์สินของสงฆ์ตรวจดูความสุขทุกคนคนไข้ดูความสุขความทุกข์ของคนที่เป็นเจ้าของไข้ท่านก็ทํากําลังใจของท่านให้ทรงสมาธิไปตลอดตามกําลังจิตของท่านท่านบอกว่าท่านเดินจงกรมเป็นอันว่าเวลาจงกรมคืนหนึ่งของท่านมีสองพัก ในช่วงระยะเวลาประมาณสี่ทุ่มถึงหกทุ่มในครั้งหนึ่งต่อไปครั้งหนึ่งเท่าที่สังเกตเห็นประมาณตีสองหรืตีสามถ้งออกมาเดินอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเขา,เขาไปจำวัดท่านทำกิจหนักเวลาของท่านแน่นนอนทุกอย่างนี่มาคุยกันถึงอุปสรรค ในบันทึกของท่านบอกว่านับตั้งแต่ถึงธรรมปีติเป็นต้นมาปฏิปักก็เกิดแก่ท่านทุกอย่างทั้งพระภายในวัดแล้วก็ทั้งทายกคำว่าทายกในมันหมายมัน,มนหมายความว่าอุมบาสกอุบาสิกาทายกคือเจ้าหน้าที่ของวัด ความจริงคนพวกนี้หลวงพ่อปานอยู่ในตำบลน,นั้นเขาเป็นคนในตำบลน,นั้นแต่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คนในตำบลของตัวเองและคนใกล้เคียงย่อมจะไม่เห็นความสำคัญของพระในวัดของตนต่างคนต่างก็สแสดงกา,การเหยียดยามแม้แต่หลวงพ่อปานเองหลวงพ่อปานเอง,ง,อเ,องเขาก็นินทาว่าร้าย ความดีท่านทําเหลือหลายแต่คนท่านหลายเหล่านี้ก็ยังนินทาติเตียนอยู่เสมอเจนั้นท่านพูดเท่าเธอปฏิบัติตามแบบนี้เข้าเขาก็ประนามกันหาว่าท่านบาปพระปกติธรรมดาเจ้าของถิ่นคนเจ้าของถิ่นส่วนใหญ่ ไม่มีใครชอบท่านเพราะท่านเป็นคนตรงไปแล้วก็ตรงมาตามพระธรรมวินยัวยแต่ว่าคนพวกนี้ไม่ยอมเคารพในพระธรรมวินยัยอะไรบ้างที่สามารถจะเป็นประโยชน์แก่ตนมันจะเป็นของสงฆ์หรือขรือว่าของสาธารณประโยชน์ไม่สำคัญฉันต้องการก็แล้วกัน เมื่อจะต้องผ่านท่านตอนนั้นพ่อปานยกให้ท่านเป็นแม่บ้านควบคุมวัดท่านก็ไม่ยอมทุกอย่างถ้าผิดธรรมผิดวินัยเป็นอันว่าคนในแถวนั้นวางท่านนะไม่ใช่ทุกคนทั้งโกรธและทั้งเกลียดในท่านใครไปใครมาก็แจ้งพฟอราคุยกับแขกที่มาใหม่ คุยไปคุยมามั่จะอ้อมมาถึงท่านพเท่าออนั้นว่าพระองค์นี้เป็นพระบาบาบาบ่จงอย่าคบหาสมาคมด้วยในระยะแรกแรกบางทีคนที่เขาเขาเข้ามาใหม่ๆเขาเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเขาก็เชื่อคนปากเน่าประเภทนั้น <c oughs> แต่ว่าพอเข้าถึงความสัมพันธ์ในท่านเขาหน่อยเดียวเขาก็เลยด่าคนส่งข่าวต่อไปว่าเจ้าคนส่งขา่าวนั้นมันเลวแสนเลวไม่ได้มีความดีอะไรไม่รู้จักความดีของคนดีท่านต้องต่อต้านการรมประเพณีมาตลอดเวลา เคยกราบเรียนท่านท่านถามท่านว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงท่านก็บอกว่ามันเป็นของธรรมดานี่คุณนาทิโลเกอ,อนินิโตคนที่ไม่ถูกตินทาในโลกมันไม่มีในบางครั้งท่านก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนหน้าบัดสี <c oughs> มีสภาพเหมือนไม่ใช่พระ ก็มีหลายคราวที่ท่านถูกฟ้องร้องจากคนประเภทนี้พระประเภทนี้แต่ว่าท่านก็เฉยในที่สุดท่านก็เป็นผู้ชนะเพราว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์เวลาเจ้าคณะผู้ใหญ่เข้ามาสอบสวนท่านก็พูดตามความเป็นจริงที่ท่านปฏิบัติบรรดาพระผู้ใหญ่พวกนั้นท่านก็ใหญ่จริงๆ ท่านก็ไม่ยอมรับฟังคำแต่เพียงเพียงแค่โจ์และจำเลยเท่านั้นท่านรับฟังเสียงองชาวบ้านและเสียงของคคลที่อยู่ภายในคือพวกเจ้าของไข้หรือคนไข้ <c oughs> ข่าวจากพวกนั้นมันก็ตรงกันข้ามกับข่าวที่พวกนั้นไปฟองเป็นอันว่าท่านก็เป็นผู้บริสุทธิ์ เวลาถูกฟ้องถูกร้องเข้ามาสอบสวนเคยเข้าไปกราบเรียนท่านถามว่าม,มีความรู้สึกเป็นยังไงท่านบอกว่าสบายใจได้ที่มีโอกาสได้ใช้หนี้กฎของกรรมไปซะอย่างนันอีกอันนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทคนจะรับฟังแล้วก็จำเข้าไว้ท่านก็เคยบอกให้ฟังบอกคุณ อ้ใครเขาว่าเขาด่าเขานินทาเขากล่งแกล้งคุณอย่าไปสนใจเขานะอย่าไปถือว่าบุคคลนั้นเขาเลวความจริงเขาไม่ได้เลวเรามันเลวแต่คนเดียวท่านพูดแบบนี้ก็นึกไม่ออกเห็นท่านดีด้วยการทั้งปวงไอ้ความดีของเราเนี่ยได้เข้าไปหนึ่งหนึ่งในร้อยของท่านมันก็ไม่ได้ แต่วท่านก็บอกว่าท่านเลวได้กลาบเรียนถามว่าเลวตรงไหนครับผมอยากจะทราบว่าสินสิขาบทไหนบ้างที่ท่านบกพร่องท่านบอกว่าฉันนั่งนึกดูทุกคืนไม่ทุกสิขาบทฉันไม่ได้เคยบกพร่องถามว่าธรรมะจุดไหนบ้างที่ท่านบกพร่องท่านก็บอกว่านิพพานท่านยังไปไม่ได้ยังบกพร่องเอาคนนั้น พังที่เรานี่เราไปเอาเอาหนูไปคุยกับช้างมันก็ยุง่งเลยเลยบอกว่าไอ้เรื่องนิ้พานไม่บกต้องแต่พิญญาสมาบัติท่านทรงท่านต้องมีศีลบริสุทธิ์มีทุกอย่างดีมีสมาธิเข้มแข็งท่านบอกว่าจริงชาตินี้ตอนต้นก่อนฉันยังไม่บวชฉันเลว แต่ตอนบวทแล้วฉันพยายามทิ้งเลวก็เลยถามว่าไอ้ความเร็วในสมัยก่อนบวชใช่ไหมที่ทําให้ท่านต้องถูกเขากลั่นงแกล้งโดยการทั้งปวง <c oughs> ท่านบอกว่าไม่ใช่ฉันเร็วไม่ใช่ก่อนตัางหากเอาเ่านั้นถามว่ารู้ได้ยังไงท่านก็นบอกว่านเราพวกเดียวกันนะ นี่เราพูดเดียวกันฉันคุยฟังได้เคยไปถามหลวงพ่อปานหรือเปล่าว่าฉันปฏิบัติถึงไหนก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่าไม่ได้ถามเป็นเ,เพียงว่าหลวงพ่อปานบอกว่าท่านเป็นผู้ทรงสมาบัติแปดคล่องแคล่วมากและเป็นผู้ทรงอปิญญาสมาบัติคล่องมาก ท่านก็บอกว่าเพราะฉันทรงอวิญญาสมาบัตินัน่นสิฉันจึงไม่โกรธเขาฉันถอยหลังไปดัวตีต่างเดิอนหน้าในอดีตเดือนหน้าตีต่งงา,า,ตง,า,าตตงสยานแลวฉันก็ใช้ปุเพนิวาสานุสติยานเมื่อใชกอ่ก่อนๆนี่ฉันมันระยำมากจริงๆอะ ตอนนี้ที่เขาด่าเขาว่าเขาแกล่งเขาแกล้งเขาฟ้องเขาล้องนี่มันเป็นเศษของกรรมความชั่วที่ฉันทำเท่านั้นฉันเต็มใจใช้ดอกเบี้ยของความชั่วแต่ไม่แน่หรอกคุณนะฉันยังเป็นผู้ทรงฌานโลกีอยู่ดูแต่ท่านพระเทวทัตทรงฌานโลกีเหมือนฉัน ท่านก็ทรงพริญญาสมาบัตเหมือนกับฉันแต่ว่าฉันอาจจะดีสู้ท่านไม่ได้เพราะว่าพิญญาสมาบัตอาจจะอ่อนกว่าแต่ฉันก็ถือป่าช้าเป็นวัดฉันก็เล่นสมาบัตของฉันเล่นโกโพมันก็คล่องดีแต่คุณอย่าเพิ่งคิดว่าการทรงคุณธรรมเท่านี้มันเป็นของดีนะ ท่านพระเทวทัตท่านได้ปัญญาสมาบัติท่านลงอเวจีได้สำหรับฉันก็เหมือนกันถ้าเผลออะไรฉันก็ลงอเวจีเมื่อนั้นยังได้กราบเรียนท่านว่าอภิญญาสมาบัติเป็นของดีจะทรงต่อไปตลอดไปไหมท่านบอกว่าแหมาฉันเล่นมาตั้งปีแล้ว <c oughs> เล่นของฉันคนเดียวสนุกสนุกฉันเล่นฉันมาปีหนึ่ง เล่นไปเล่นมาเวลานี้ฉันรู้สึกตัวแล้วเมื่อฉันได้ใหม่ๆฉันรู้สึกว่าแหมมันโก้มันเก๋จริงๆให้ความประมายความทะเยอทะยานท่นงตัวมันเกิดขึ้นมานั่งคิดว่าชายและหญิงคนไหนหนอที่จะมีความดีสม่ำเสมอกับเราได้สมาบ,บัติแบบเรา เล่นอะไรก็ได้ตามความประสงค์อยากจะไปเที่ยวนรกอยากจะไปเที่ยวสวรรค์อยากจะเที่ยวพรหมโลก <c oughs> อยากจะรู้เห็นจะไปประเทศไหนเมืองไหนมันของเล็ก,ลกๆจริงๆนึกปั๊บเดียวถึงหมดตอนนั้นมันครึมๆฉันนึกว่าฉันดีกว่าคนหลายล้านคนแต่ว่าเวลานี้ฉันรู้สิบตัวแล้วว่าฉันมันยังเด็กเกินไป ขอ้ออะไรเพราะว่าฉันยังไม่พ้นวิสัยของนรกถ้าฉันหลงไหลฝ่ฝันอยู่ในพัญญาสมาบัติอย่างนี้ดีไม่ดีฉันต้องไปนั่งคุยกับพระธรรมเทวทัศน์ในอเวจีมหานรกเป็นอันว่านับตจนตอนบัดนี้เป็นต้นไปนี่หนึ่งปีผ่านมาแล้วฉันเสียเวลามากฉันเสียดายเวลา ต่เวลานั้นฉันมันบ้าอภิญญาสมาบัติฉันก็นึกว่าฉันไม่ผู้เศษเสีเวลาหนึ่งปีเสียนได้จริงๆตอนนี้ไปฉันก็จะขอถืออภิญญาสมาบัติเป็นพื้นฐานที่จะพยายามทําจิตของฉันให้เข้าเขตตัดอบายภูมิ ได้กราบเรียนถามได้นว่ามีความมั่นใจหรือครับว่าจะเป็นพระอริยเจ้าได้ท่านก็ตอบว่าเรามันก็ต้องลองถ้าเราไม่ลองมันก็ไม่รู้ถามฉันอย่างนี้ฉันก็ตอบไม่ได้ว่าฉันจะเป็นพระอริยเจ้าได้หรือไม่ได้แต่หลวงพ่อปานท่านสั่งฉัน ให้ไปหาพระองค์นั้นให้ไปหาพระองค์นี้ไปศึกษาเพระท่านบอกว่าท่านปรารถนาพุตรขูมเรื่องความเป็นพระอรียเจา้าท่านไม่มีโอกาสไม่สามารถจะสอนได้บอกได้แต่ตัวท่านเองไม่ใช่พระอรียเจา้าฉะนั้นถ้ามีความปรารถนาจะเป็นพระอรียเจา้าจงไปหาท่านที่มีปฏิปทาคลายพระอรียเจา้า ท่านบอกว่าฉันจะไปเป็นอนันวา่านับตั้งแต่นี้ต่อไปสองสามวันฉันจะเดินทางไปหาพระประมาณสิบองค์ด้วยทัศนะแห่งนักถูกดงเพื่อไปศึกษากับท่านอนาบ,บรรดาท่านพุทธบริษัททุท่านผู้รับฟังฟังตอนนี้แล้วก็ขอยุติไว้ก่อนเพราะเวลามันหมด ขอบัรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตได้โปรดรวบรวมกําลังใจของท่านและเอาเยี่ยงเอาอย่างท่านพ้เท่าผู้ปฏิบัติเข้าถึงความดีและรวบรวมกําลังใจของท่านนี้ในอิทิยาบทสี่จะนั่งก็ได้จะยืนก็นได้จะเดินก็นได้จะนอ,อนก็ได้นั่งทานไหนก็นได้ให้กายมันสบาย พยายามรักษากําลังใจของท่านให้ทรงไว้ในอิฏิบาททั้งสี่ราการในรักษาจรณะธรรมที่1ิบห้าราการให้ครบถ้วนท่านจะมีผลตามที่กล่าวมาแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เข้าถึงธรรมตามที่พระพุทธเจ้าสมบูรุ์แล้วในชาติปัจจุบันนี้เถิดสวัสดี